โอ้หายหน้าหายตาเบิดมื้อเลยวะ
อ่า
คนเรานำหาเบิดมื้อ
ไหว
มานั่งลี้หยังอยู่นี่ เพื่อสิพ้อจนค่ำเว้ย
ไอ้ คอยคอยท้อไหมคอยเมื่อย โอ้ยดีจ้ะ
ไสหันหน้ามาใส่แสงมึงมันหันมาทางพี่ ให้สัมภาษณ์แหน่เป็นจั่งใด
คอยแบบ
ไปท้ออิหยังอีก
รู้สึกว่ามันมันเบื่อหรอไหม
เบื่ออิหยังเอ้า
เราเคยกินของหวานมันเลี่ยนปะ
เป็นหยังเกี่ยวหยังกับเรียน
เขาคอยก็ยังคอยก็ยังคอยเป็นสัตว์ละ
เป็นหยัง
มันเบื่อมันเลี่ยนมันโมมวนขึ้นแต่ก่อน
เป็นหยัง
ทีมข่อยไหมลิเวอร์พูลอ่ะ มันบ่เคยแพ้ไหมเมื่อวานกับชนะอีกแล้วสองศูนย์นั่น
โอ้เว้าใหญ่แท้น้อ
เขาแบบ หาตัวสำรองแข่งอ่ะ โอ้ข่อยว่าก็ไม่หนีแล้วชนะชนะสี่ชนะจังสี่ข่อยต้องเอาหล่นบอลลงหาคนเลย มาชนะดูพวกแม่ข่อยเบื่อเหรอแบบอย่างมันแบบมีเกมสูสีไง เกมอะไรก็ไม่ได้ศูนย์ศูนย์ว่าหันกับห้าศูนย์นี่กับสองศูนย์ ว่าเขาถอยอีกเลย
เว้าใหญ่แท้น้อ
ว่า
เบื่อแรงว่าติเว้าเรื่อง
แม่ง
เว้าเรื่องฟุตบอล
ข่อยหาแล้ว
เว้าเรื่องฟุตบอลเบื่อแรงว่าติ
แม่นข่อยแบบเบื่อฟังเลยไอ้ข่อยเบื่อโอ้ข่อยแบบ อยากแพ้มันเขาไม่ไอ้แต่แพ้ว่าไดไหม
ชนะดู๋โพด
แม่น ไม่ไหวอีหลี แบบผมผมก็เสียใจด้วย เห็นมันเคยแพ้ไหม
คือขิวคนแท้น้อ กินกินหยังนั่น
โอ้ย ไอติม
โอ้ตายแล้ว นายแฟนบอลลิเวอร์พูลเด้ อิหยังนี่ ไปลักตาลปัตรหลวงพ่อมาเฮ็ดหยัง
บ้าบอย
โอ้เปลี่ยนทีมเชียร์บ่ล่ะ
บ่
สลับกันบ่สลับกันกับแมนยูบ่
อืมอืมบ่บ่บ่ อ่ะกับแพ้ลูกเว้ย คนละอย่างพูด
โอ้ยน้อ ชนะดู๋ก็เว้าใหญ่ตายมึงแท้น้อ
นี่บอกพระเอกกำลังกินไอติมอยู่บ่
ครับโอ้ยแฟนบอลลิเวอร์พูลยังวะ
ว่าข่อยบ่ไหวดีไอ้ข่อยเบื่อแฮง
พระเอกกีฬาอย่าง
เบื่อ เบื่อญ้อนชนะดู๋โพด
แม่นอะข่อยแบบเบื่อแฮงข่อยชอบไม่ชอบผมผมยัง
หะ
ผมผมยัง เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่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 งจ้ะเดี๋ยวนี่เบิ่งพี่น้อง
ฮ้วย
ผมผมจ้ะ โอ้หัวโปเนาะคนเฮาเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งโกงใกล้ๆกันพี่น้องเบิ่งยังนี่ ฮะ
เบื่อศูนย์
ไม่ว่าอันยังนะเนียนหน่อยเนาะ
<laughs>
โอ้โห หลานเนี้ยเลย หลานเนี้ย